ก็หลั่งไหลเดินทางเข้ามาร่วมไว้อาลัยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมทั้งเฝ้าชมความวิจิตรการตาของพระเมรุมาตรครับ เมื่อตอนค่ำที่ผ่านมาที่บริเวณท้องสนามหลวงก็ยังมีประชาชนจำนวนนับหมื่นที่ต่างก็มาเฝ้าชมความสวยงามของพระเมรุมาตรและบางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดนั้นก็ได้มานอนที่บริเวณรอบสนามหลวงเพื่อที่จะจองพื้นที่เอาไว้เพราะเกรงว่าในวันพรุ่งนี้จะไม่สามารถเข้าชมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพได้อย่างใกล้ชิดและบางคนก็ได้นำกล้องถ่ายรูปมาถ่ายภาพพระเมรุมาตรเอาไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย สำหรับองค์พระเมรุมาตรซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่สุดในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพขณะนี้ได้ประดับตกแต่งภายในเสร็จสมบูรณ์แล้วโดยเฉพาะพระจิตกาธานนั้นได้ประดับตกแต่งดอกไม้สดอย่างสวยงามนอกจากนี้ยังมีอาคารประกอบที่สำคัญหลายอย่างเช่นพระที่นั่งทรงธรรมซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ศาลาลูกขุนสร้างและทับเกษตรทิมหอเปลื้องพระพลายกซึ่งทั้งหมดนี้ได้จัดสร้างขึ้นในการประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตามหลักของพระพุทธศาสนาและโบราณราชประเพณีอย่างยิ่งใหญ่และสม
เด็จสู่สวรรคาลัย แต่น้ำพระราช
เป็นจำนวนมากนะครับ นี่คือบรรยากาศของการ วางดอกไม้จันทร์ที่บริเวณซุ้มต่างๆทั้งแปดซุ้มรอบสนามหลวงครับ
ที่เราเตรียมมาถึง สามแสน ดอกที่ใช้บริการประชาชนนะครับในสนามหลวงขณะนี้เรายังเพียงพออยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสำนักพระธรรมชนของผมนี่ก็ได้ มีเจ้าหน้าที่อีกประมาณสองร้อยคนกำลังเร่งดำเนินการทำเสริมครับ
และในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับผู้ว่ากรุงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะนำดอกไม้จันทร์บางส่วนที่ซุ้มรับดอกไม้จันทร์นะครับนำไปที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับจากบริเวณท้องสนามหลวงนะครับต่างคับคั่งไปด้วยผู้คนที่มาใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าช้างท่าพระจันทร์ท่าเตียนนะครับ หลังจากที่โดยเฉพาะที่ท่าพระจันทร์นั้นหลังที่จะปิดปรับปรุงไปนานนะครับก็สามารถรองรับประชาชนที่จะหลั่งไหลมางานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จย่าพร้อมทั้งมีการความเข้มงวดในเรื่องของการขึ้นลงโป๊ะเป็นพิเศษนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนที่มาใช้บริการนั้นลงโป๊ะเกินน้ำหนักที่สามารถจะรองรับได้ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้มีผู้สังเกตว่าการใช้บริการในวันนี้นะครับมากกว่าวันปกติถึงห้าเท่า
อย่างจะทางบกหรือทางน้ำก็มีความคล่องตัวเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ โดยตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถนนทุกสายทั่วกรุงเทพมหานครมีสภาพคล่องตัวเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมีประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดหลั่งไหลเข้าสู่บริเวณพระราชพิธีท้องสนามหลวงเป็นจำนวนมากก็ตาม ทั้งนี้เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ได้พร้อมใจกันไม่นำรถส่วนตัวออกมาวิ่ง โดยหันไปใช้บริการขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ซึ่งได้จัดเตรียมรถไว้รับส่งตามจุดจอดรถที่ศูนย์อำนวยการจราจรกองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดไว้จำนวน สิบเอ็ด จุด แม้แต่คณะรัฐมนตรีและภริยาทุกคนก็พร้อมใจกันขึ้นรถประจำทางไปยังบริเวณพระราชพิธีด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ประชาชนบางส่วนก็หันมาใช้บริการทางเรือ โดยพบว่าตามบริเวณท่าน้ำสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ประชาชนใช้บริการเนืองแน่นเกือบทุกท่า โดยเฉพาะบริเวณท่าน้ำวังหลัง ท่าพระจันทร์ ซึ่งได้มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิด ส่วนผู้ที่อยู่ทางด้านบางกะปิ มีนบุรีก็ใช้เส้นทางเรือในคลองแสนแสบ ซึ่งก็ได้มีเรือไว้บริการตั้งแต่ท่าวัดศรีบุญเรืองถึงผ่านฟ้า โดยไม่คิดค่าโดยสารแต่อย่างใด ส่วนทางด้านการดูแลรักษาความปลอดภัย ปรากฏว่าตลอดทั้งวันไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นค่ะ
สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศนะครับได้รายงานความยิ่งใหญ่ของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีไปทั่วโลก ความยิ่งใหญ่ของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีไม่เพียงแต่จะได้รับความสนใจจากประชาชนคนไทยในประเทศเท่านั้นแต่ยังได้รับการถ่ายทอดผ่านสื่อมวลชนทั้งทางวิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ไปยังทั่วโลกซึ่งในวันนี้ก็ได้มีกองทัพนักข่าวทั้งไทยและต่างประเทศกว่า หนึ่งพัน คนเฝ้ารายงานงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยกรุงเทพมหานครได้จัดศูนย์อำนวยการประชาสัมพันธ์สำหรับสื่อมวลชนที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมมูลอาทิโทรศัพท์โทรสารเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลพระราชพิธีและพระประวัติของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนอกจากนี้ยังติดตั้งโทรทัศน์ขนาดใหญ่เพื่อให้เฝ้าชมพระราชพิธีด้วย
หนังสือสมเด็จย่าของข้าไทยที่ทางมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์จัดทำขึ้นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่ม เพื่อมอบแก่ประชาชนที่เดินทางมาถวายดอกไม้จันทร์บริเวณท้องสนามหลวงก็หมดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลให้ประชาชนหลายคนไม่ได้รับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก สำหรับหนังสือดังกล่าวนี้มีลักษณะเป็นเล่มบาง มีชื่อว่าสมเด็จย่าของข้าไทย หน้าปกเป็นพระบรมฉายาลักษณ์เต็มพระองค์ ฉลองพระองค์มีสายสะพายคาด เนื้อหาในเล่มเป็นปาฐกถาพิเศษเฉลิมพระเกียรติ เขียนโดยพลเอกเปรม มีใจความสำคัญว่า สมเด็จย่าเป็นที่รู้จักกันไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้น ทั่วโลกรู้จักพระองค์ท่านไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะท่านทรงเป็นพระราชมารดาของพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ ซึ่งไม่มีในโลกนี้ และยังได้สรุปเรื่องที่พระองค์ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี เช่นทรงห่วงใยการศึกษาและเป็นแบบอย่างของกุลสตรีด้วย